เราก็ตรวจดูบ้านเกือบเสร็จแล้วนะทุกคน ก็ ทุกอย่างเป็นที่พึงพอใจนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เลิกงานเร็วนะคะ เพราะว่า จะไปเอ่อ ตรวจดูบ้านกับวิศวกร ที่เขาเอ่อ ถนัดเกี่ยวกับก่อสร้างนะคะ จ้างเขามา ประมาณ สองหมื่น บาทไทยนะคะ เพื่อที่ให้เขามาดู ก่อนที่เราจะรับกุญแจจาก เจ้าของโครงการบ้านที่เราไปซื้อนะคะ ก็ เลยขอที่ทำงานว่า เขาเรียกอะไรอะออกเร็ววันนี้ ปกติจะถึงบ่ายสามนะคะ ตอนนี้ในห้องแต่งตัวขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวกลับมา แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะทุกคนไปขึ้นรถแฟนมารอรับ อยู่ที่ หน้าที่ทำงานนะคะ ที่ลานจอดรถ ส่วนวิศวกรก่อสร้างเขาก็ไปรอเราที่บ้านของเราแล้วนะคะ หวังว่าเขาจะหาเจอนะ เพราะว่าไม่รู้มันอยู่ในแผนที่ของ Google Maps หรือยัง แต่เรานัดกับเขาที่นั่นนะคะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน แดด แต่หนาวนะทุกคน Så hvem skal vi møde?
En, der hedder Peter, der skal komme og kigge det igennem for os.
Jamen, der skal også være noget fra rækkehus, ikke?
Jo. Der skulle komme nogen og låse op.
Mm. Lås op? Kommer de ikke med?
Jo.
Ham bygger
Jo, han skal nok komme.
afkyndig eller hvad hedder det?
Ja.
ตอนนี้ก็รอให้คนที่เขามาจาก โครงการแล้วก็ วิศวกรของเราที่จ้างมานะคะ ให้มาถึงเรามาก่อนเวลา ประมาณ สิบห้านาทีนะคะ เขาเรียกอะไรอะ โฟร์แมนไหมภาษาไทยอะ ที่เขามีหน้าที่ทำโครงการเนี้ยเขาจะมาเปิดประตู แล้วก็พาเราเดินดูจุด ทุกจุดนะคะของบ้าน
Ja, jeg skulle lige se den. Man kan jo se fra siden, hvordan det er. Og du sagde, der kommer rengøring og sådan noget, så, så ja,
ตรงนี้ ขอบหน้าต่าง ก็จะต้องมาทำความสะอาดนะคะ
snavs det forsvinder her.
Ja, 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 det gør det. Det, det skal vi nok få fjernet.
Ja. ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาอยู่บนบริเวณชั้นสองของบ้านนะคะทุกคน เอ่อ โฟร์แมนแล้วก็วิศวกรช่างที่เราจ้างมานะคะ เขาก็กำลังเดินตรวจอยู่บริเวณด้านหลังของแอนนะคะ แอนก็เข้ามาอยู่ในห้องของคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกคน ก็พยายามจะเดินดูจุดที่มันต้องแก้ไขต้องปรับปรุงที่มันบกพร่องนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเขา เขาจะได้มาปรับปรุงซ่อมแซมให้เราทันก่อนวันที่ สามสิบ กันยายนที่ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ สามสิบ ตุลา สามสิบ ตุลาคมที่เราจะมารับกุญแจ เออ ป๊าป๋า แฟนก็ได้รับผล เออ เขาเรียกอะไรอะ วิศวกรเขาก็ชมนะคะว่าโครงสร้างการก่อสร้างที่นี่ดีมากเลย ไม่มีข้อบกพร่องหรือว่าข้อผิดพลาดอะไรเลยนะคะ ก็พอแฟนได้ยินอย่างนั้นแกก็ยิ้มดีใจเยอะ เอ่อ ยิ้มดีใจใหญ่เลยนะคะว่า เออ ดีแล้วที่เราแบบว่าลงทุนกับบ้านหลังนี้แล้วก็ได้ผลออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ ก็ตอนนี้วิศวกรเขาก็กำลังทำงานตรวจดูทุกจุดทุกมุมของบ้านนะคะ แอนก็ไม่สามารถที่จะถ่ายรูปให้ดูได้นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณเพื่อนบ้านนะคะ จะเป็นทางหน้าต่างออกไปเห็นเป็นบ้านต่างๆนะคะ ในรูปแบบเดียวกันนะคะ
Ja.
ตู้เย็น
Ja, vi snakker om, at der var fryser, den vil gerne det var mest det her ekstra fryser. Så det blev ikke.
โอ้ อันนี้นี่อันตรายเลยทุกคน มิกกี้อ่ะซน มันไม่ใช่ระบบต้องกด แล้วมันจะเปิด เปิดได้เลย เตาอบอยู่ข้างล่างด้วย โอ้ย มิกกี้ซนจะตาย แต่ละอัปเกรดของเครื่องครัวนะคะ มันจะมีระบบ Wi-Fi อยู่ที่ไหนเราก็เปิดปิดมันได้นะคะ
Ja, det, det kommer vi til at blive glade for. Der er allerede gang rundt igen.
อ๋อ เครื่องดูดฝุ่นจะมีเสียงดังนะคะ โอเค เข้าใจได้ ไอ้ที่เราเคยอยู่อ่ะ มันไม่มีเสียงเลย
Jeg har sådan, altså, nu er min søn, han er toogtyve, han kommer på den anden side der, Man skal til at sparke ud, fordi
Ja, ja, okay.
gider du også.
Ja, jeg har ingen værre, jeg vil sige, det er rigtigt. Datter, så hun boede hjemme, det kunne virkelig, virkelig tage lang tid.
Ja.
Men jeg er ikke sønderjylland, det er også noget, hvor jeg nu
Så er du til at komme videre.
nu må nu holder bare nærmere.
เราจะต้องแยกขยะด้วยนะคะทุกคน
Det er også nogle gange, så prøv at høre, vi andre skal også.
เราก็ตรวจดูบ้านเกือบเสร็จแล้วนะทุกคน ก็
Så kunne jeg godt komme på besøg.
Ja.
Sørg for det.
Ja.
Så kommer lige en halv time.
Ja.
ทุกอย่างเป็นที่พึงพอใจนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินกลับลงมาอยู่ที่บริเวณชั้นล่างนะคะ ก็คือชั้นที่จะเป็นโซนเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำห้องครัวห้องรับแขกแล้วก็ห้องทานอาหารนะคะ แบ่งกันเป็นโซนๆ ตรงนี้เราก็จะต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเข้ามานะคะ เพราะว่าบ้านไฟไหม้เนาะ มันไม่มีอะไรเลยก็วันที่ย้ายเข้ามาเราก็จะมีแค่กระเป๋าเสื้อผ้านะคะ ของแต่ละคนเข้ามา ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ ผลจากการที่วิศวะที่เราจ้างมาเขาตรวจดูแล้ว เขาก็พึงพอใจในในชิ้นงานในผลงานของโฟร์แมนคนนี้นะคะ เขารู้จักกันนะคะ เขาได้ไปเจอกันตามสถานที่ต่างๆนะคะ วิศวกรเขาก็ทำงานในกลุ่มบริษัทของเขา เขาก็ออกไปเจอกับบริษัทต่างๆ แบบนี้ค่ะที่เราจ้างออกมาดู ก็ดีใจค่ะที่วิศวกรเขาเขาเรียกอะไรรับรองเนาะ อืม ก็ตอนนี้แอนก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอทุกคนโชคดีและปลอดภัยนะคะ ก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย